ครับจากประเด็นรัสเซียยูเครนนะครับ อันนี้ก็ชัดเจนนะครับ กระทบทั่วโลกนะครับ ในเรื่องของการลงทุนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เราฐานะในนักลงทุนไทยก็ต้องมีการ บริหารจัดการพอร์ตสักนิดนึงนะครับ โดยในเรื่องของ อัตราดอกเบี้ยที่ของ รัสเซียเองเนี่ยนะครับ ตัวธนาคารกลางเขาก็ปรับขึ้น สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เพื่อจะพยุงนะครับค่าเงินรูเบิลไม่ให้มันอ่อนค่าแต่ไงครับก็ทั้งขึ้นดอกเบี้ยมาแล้วนะครับ ค่าเงินก็ยังอ่อนอย่างต่อเนื่องนะครับ อันนี้ก็ ชี้ให้เห็นว่าตัว รัสเซียเองเนี่ยน่าจะเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบหนักกว่าเขาเพื่อนนะครับ ภายในประเทศเองนะครับ ก็อาจจะ ส่งผลให้ในเรื่องของการภายในภายในประเทศเขาเองนะครับ ประชาชนก็อาจจะ วอรี่เหมือนกันนะครับ กับสถานการณ์ดังกล่าว ก็คือไม่อยากจะให้ ทางประธานาธิบดีปูตินนะครับ เข้าไปลุกลานแล้วก็อาจจะสร้างความยืดเยื้อนะครับ ซึ่งสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยนะครับ ก็ ก็คิดว่านะครับ อันนี้ก็เดาใจยากเหมือนกันนะครับ ว่าแกจะเอาโอ้โหจะเอาแค่บางส่วน หรือว่าจะยุดยูเครนเลย หรือว่าจะเจรจาต่อรองได้ขนาดไหนนะครับ แต่แต่คิดว่า scenario เนี่ยน่าจะเป็นอยู่สองแบบนะครับ ก็คือว่าสามารถ คุยกันได้นะครับ ก็อาจจะจบได้ในระยะสั้นถึงระยะกลางในที่นี้ก็คือว่าอาจจะไม่เกินหนึ่งปีนัก อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ happy ที่สุดนะครับ ก็คือต้องจบบนโต๊ะการเจรจาต่อรองนะครับ ซึ่งใน fight แรกก็คุยกันแล้วยังอาจจะต้องมีนัดสองนัดสามตามมานะครับ ก็คงต้องติดตามว่าเอ๊ะคุยกันแล้วเนี่ยทางยูเครนเองเนี่ยจะแทนที่จะเข้านาโต้อาจจะชะลอไปไหมนะครับ แล้วก็ ซึ่งแน่นอนครับทั้งสองฝ่ายก็คงจะไม่ได้กัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพียงแต่ว่าอยู่ในจุดที่พึงพอใจกันได้ทั้งสองฝ่าย ซึ่งอันนี้เนี่ยทั่วโลกนะครับก็หวังว่าจะเป็นในลักษณะแบบนี้ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าการคุยการเจรจาแล้วเนี่ยมีการยืดเยื้อนะครับ การก็ส่งผลแล้วครับในระยะยาว แต่เข้าใจว่าในลักษณะนี้เนี่ยไม่น่าจะส่งผลดีต่อต่อประเทศรัสเซียโดยตรงนะครับ ทั้งที่ ตัวเศรษฐกิจของประเทศเองเนี่ยก็ไม่ได้เติบโตอะไรมากนักนะครับ ในในเรื่องของค่าเงินก็ดีนะครับ ดอกเบี้ยก็ดีที่ปรับเพิ่มสูงขึ้นในลักษณะแบบนี้เนี่ย อันนี้ก็สะท้อนครับ อาจจะทำให้ในระยะยาวแล้วเนี่ยการทำ เศรษฐกิจหรือนักธุรกิจของรัสเซียเองเนี่ยก็คงจะ ทำอะไรได้ลำบากนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คิดว่า อยากจะให้ทั้งคู่นะครับ ก็คงจะต้องเจรจากันแล้วอาจจะหาข้อสรุปยุติที่พึงพอใจนะครับของทั้งสองฝ่ายแต่อาจจะไม่ได้กัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อันนี้เขาคงต้องติดตามนะครับ แต่ต้องต้องเรียนว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาก แต่ว่าถ้ามันแหงในระยะยาวนะครับ เกินกว่าหนึ่งปีเนี่ย อันนี้เนี่ยอาจจะยืดเยื้อนะครับ แล้วประเทศที่เจ็บหนักที่สุดก็อย่างที่เรียนครับ ก็คงจะเป็นรัสเซีย แต่การลงทุนทั่วโลกนะครับ ก็คงจะ ได้รับผลกระทบแต่ณตอนนี้เนี่ยผมก็เข้าใจว่า ราคาต่างๆที่ ลงมานะครับตลาดหุ้นหลายๆตลาดลงมาในระดับนี้ระดับหนึ่งแล้วเนี่ยก็ absorb หรือว่าซึมซับกับประเด็นข่าวไปตรงนี้ไปพอสมควรแล้วครับผมครับก็ต้องอย่างอย่างอย่างนักลงทุนเองเนี่ยก็ต้องเข้าใจนะครับว่าอันนี้เนี่ยมันความเสี่ยงทาง geopolitical risk ตรงนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ uncertainty เราคาดการณ์ยากนะครับ ทางที่ดีนะครับนักลงทุนไทยเองเนี่ยนะครับก็ควรจะมีการจัดพอร์ตนะครับในเรื่องของการลงทุนให้เหมาะสมนะครับอยู่ในระดับที่เรารับความเสี่ยงได้นะครับเช่น สินทรัพย์การลงทุนเราร้อยบาทเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องลดน้ำหนักลงไหมสักนิดนึงนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่ากลายเป็นศูนย์ถึงร้อยนะครับคือไม่ศูนย์ก็ร้อยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะเวทน้ำหนักการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงและสินทรัพย์ปลอดภัยให้เหมาะสมกับความเสี่ยงที่ท่านรับได้นะครับอย่างสถานการณ์ปกติท่านอาจจะลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสินทรัพย์ปลอดภัยสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ละแต่ว่าในลักษณะประมาณนี้เนี่ยเราอาจจะต้องลดสินทรัพย์เสี่ยงลงมาสักนิดนึงนะครับอาจจะเหลือประมาณสัก ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับเพื่อรอดูสถานการณ์นะครับแล้วก็อาจจะต้องมีการบริหารจัดการความเสี่ยงได้อย่างเหมาะสมนะครับแต่ก็ตามครับด้วยสถานการณ์ของประเด็นยูเครนรัสเซียเนี่ยอาจจะยืดเยื้อนะครับส่งผลกระทบในเรื่องของ ราคาพลังงานนะครับที่หลายคนมองว่าเอ๊ะเงินเฟ้อนะครับเงินเฟ้อที่จะคิดว่าน่าจะชะลอตัวสักประมาณไตรมาสสองไตรมาสสามจากที่เรามีปัญหาเรื่อง supply shortage นะครับสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆเนี่ยอันนี้อาจจะยืดเยื้ออีกนะครับที่เราอาจจะเห็นน้ำมันเนี่ยตอนนี้ก็แตะๆแถวๆใกล้ๆร้อยแล้วนะครับอาจจะยืดยาวไปร้อยกว่าๆหรือเปล่านะครับถ้าสถานการณ์ไม่ไม่ลงตัวตรงนี้นะครับก็อาจจะ ประเด็นเรื่องเงินเฟ้อนะครับก็อาจจะส่งผลกระทบต่อภาพการลงทุนนะครับที่คาดว่าคาดว่าจะดีขึ้นในปีนี้นะครับแต่แต่ถ้ายิงยาวนะครับระยะยาวเนี่ยเงินเฟ้อกลับเข้ามาก็อาจจะส่งผลไม่ดีนักเท่าไหร่กับสภาวะเงินเฟ้อแต่อาจจะส่งผลดีนะครับใน ตลาดในภูมิภาคอาเซียนนะครับ TIPS Market รวมถึงไทยด้วยนะครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่า ในภูมิภาคอาเซียนเราเนี่ยนะครับ เราก็มี น้ำหนักนะครับในตลาดหุ้นเนี่ยมีน้ำหนักกลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์กลุ่มพลังงานในประเทศไทยเองนี่ก็ไม่น้อยนะครับในส่วนของ ที่เขารบพุ่งการมีปัญหาสินค้าน้ำมันแพงสินค้าราคาโภคภัณฑ์สูงขึ้นเนี่ยอาจจะนะครับอาจจะส่งผลบวกนะครับในกลุ่ม Tips Market โดยเฉพาะในไทยด้วยก็ได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เราคิดว่าตลาดหุ้นไทยนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นตลาดที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับโดยสภาวะที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากที่เกิดสงครามแล้วปรากฏว่าเอ๊ะหุ้นในกลุ่มอาเซียนเราเนี่ยค่อนข้างแข็งนะฮะเพราะว่า หนึ่งละเรา laggard นะครับก็คือขึ้นมาค่อนข้างช้าเมื่อเทียบกับตลาดพัฒนาแล้วอย่างสหรัฐอเมริกาอย่างยุโรปนะครับแล้วก็ประเด็นอีกก็คือปีนี้เนี่ย เราในภูมิภาครวมถึงไทยเนี่ยมีแนวโน้มที่จะต้องเปิดประเทศนะครับ reopening เนี่ยตรงนี้ก็น่าจะส่งผลดีทำให้ตลาดหุ้นไทยในปีนี้เนี่ยมีโอกาสที่ยัง ไปได้ไปได้ต่อนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจนี่ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับไตรมาสสี่งบออกมา โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยกำไร ในตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะครับก็กลับมาใกล้เคียงนะครับกับก่อนโควิดและตอนนั้นเราอยู่ประมาณสักคิดเป็นจุดเนี่ยกำไรเราอยู่เก้าสิบกว่าจุดตอนนี้เนี่ยเราแปดสิบกว่าๆแล้วนะครับก็คิดว่าปีนี้เนี่ยก็มีการฟื้นตัวต่อเนื่องก็อาจจะทำให้กำไรของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะพุ่งสูงขึ้นนะครับก็ ทำให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยผมคิดว่านักลงทุนต่างชาตินะครับนักลงทุน หลายๆประเทศเนี่ยก็มองในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยเหมือนคล้ายๆกับหลุมหลบภัยเหมือนกันนะครับคือหนึ่งละเรามีความชัดเจนเรื่องการฟื้นตัวเรามีสินค้าโภคภัณฑ์อยู่ในให้น้ำหนักอยู่ใน index เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็เราจะ reopening กันในปีนี้เนี่ยนะครับภาพต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วเราก็จะเห็นนะครับว่า เม็ดเงินการลงทุนต่างต่างชาติเนี่ยนะครับ fund flow เนี่ยโอ้ไหลเข้าในตลาดหุ้นไทยอย่างต่อเนื่องนะครับก็เพราะงั้นผมคิดว่าก็ บริหารจัดการพอร์ตนะครับลงน้ำหนักสินทรัพย์เสี่ยงให้ เหมาะสมกับความเสี่ยงที่เรารับได้แล้วก็อย่าจะอย่ากังวลจนเกินไปนักนะครับเพราะว่า ในสถานการณ์ณปัจจุบันนี้อาจจะนะครับใช้คำว่าอาจจะเป็น ส่งผลบวกนะครับให้กับตลาดในภูมิภาคอาเซียนได้เช่นกันนะครับ
ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารจาก Money Chat ได้ทุกช่องทางออนไลน์นะคะ